ลีลามากมาย นะครับ การฟ้อนธงในสมัยโบราณก็จะนำมาใช้ใน การออกศึกสงครามนะครับธงก็คือเป็นสิริมงคลให้กับเหล่าทหารนะครับเหล่าทหารให้เกิดความฮึกเหิมในการต่อสู้ข้าศึกศัตรูที่มาลุกลาน ได้รับชัยชนะ นะครับธงชัยก็คือ ธงแห่งชัยชนะนะครับ ธงนะครับในภาษาล้านนาเขาเรียกว่าตุงนะตุงก็คือธงนะครับ ในส่วนของเจิงสัตวุธล้านนามีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการแสดงด้วยมือเปล่านะการตกมะผาบนะครับการแสดงที่มีอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธสั้นอาวุธยาว นะครับ ครับตบมือให้กับพี่แท็กนะครับนะฮะอันนี้ต่อไปด้วยการแสดงชุดที่2นะครับการแสดงชุดที่2เจงมือตีนะครับ กัน กนกนะครับโสภาวิริยรัตน์นะฮะสวยงามมากนะฮะสุดหล่อ <laughs> ครับ ก็ต้องกราบเรียนสำหรับทุกท่านนะครับที่มีลูกหลานที่สนใจนะครับนะฮะก็เรียนก็ฝึกไว้นะเป็นการฝึก ในการจัดระเบียบร่างกาย นะครับลีลาต่างๆนะฮะช่วยทำให้ร่างกาย แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาธิต่างๆ นะครับก็จะได้ครบทุกกระบวนการนะครับในการเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วย นะครับฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงสมบูรณ์ ไปตามลีลา ความจำ นะครับในเรื่องของความจำความรู้ต่างๆนะครับก็จะสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้จากสิ่งต่างๆได้เรียนหนังสือไม่เก่งแต่ฟ้อนเจิงจะช่วยนะครับช่วยได้ทำให้ เด็กๆมีสมาธินะครับ ไม่ใช่เฉพาะเด็กเรียนอย่างเดียว นะครับผู้ใหญ่ก็เรียนได้นะครับ อายุ 50-60 ก็มาเรียนที่สำนักเราอยู่แล้วนะครับเรามีหน้าที่ที่เผยแพร่การเผยแพร่โดยปรมาจารย์นะครับโดยพ่อครูทรงชัยสมปรารถนานะครับสำนักดาบอริยเมธขอเชิญท่าน พ่อครูทรงชัยนะครับแนะนำตัวหน่อยนะครับ <laughs> ครับ ต่อไปการแสดงชุดที่3นะครับเป็นการแสดง ดาบสองมือ นะครับเป็นการแสดงดาบสองมือนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้แล้วนะครับอันนี้เป็นของจริงเลยนะครับนะเป็นการแสดงฟ้อน อันนี้ฟ้อนอย่างเดียวก่อนนะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟนะครับ ยังไม่รบกันนะครับ รบก็คือปะทะกันหรือดวลกันนะครับ อันนี้ฟ้อนให้ดูเจิงกันนะ เหมือนมวยนะ มวยขึ้นไปก็ต้องรำมวย ต้องไหว้ครูนะ ต้องไหว้ครูก่อนนะครับ ก็มีท่าต่างๆนะครับ ในการเรียนนะครับ ซึ่งนะครับ อย่างท่ารำต่างๆนะครับ ก็จะเป็นศิลปะในการใช้อาวุธนะครับ ที่มันแฝงอยู่นะครับ ที่เขาเรียกว่าฟ้อนเนี่ยนะ ความจริงภาษาไทยก็คือการรำนะฮะ การฟ้อน การฟ้อนก็คือการแสดงนุ่มนวลนะ ในการแสดงอ่อนไหวไปตามลีลาของกระบวนท่านะครับ แฝงอยู่ในนั้น ในสมัยก่อนเราก็จะเห็นมีการฟ้อนดาบสองมือ ดาบสี่เล่ม จนถึง 12 เล่มนะครับ แต่ความจริงแล้วนะครับ ในเจิงฟ้อนแล้วมีความร้ายกาจแฝงอยู่ข้างในนะครับ